ตื่นเช้ามาก็หาอยู่หากินจ้ะพี่น้อง หาแนวกิน ดีแต่ว่าบ่ได้ซื้อผักจ้ะอยู่นี่ ซื้อตั้งแต่ของสดเตรียมไว้ท่าเฮ็ดกินจ้ะ มีตู้แช่ซื้อไว้เทื่อละหลายหลาย อยากหยังก็เฮ็ดกินจ้ะ เก็บแต่ผักไปใส่ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูผัดวุ้นเส้นจ้ะ อยากกินผัดซีอิ๊วแหมพี่น้อง แต่ว่าบ่มีเส้นราดหน้า ก็เลยสิเฮ็ดผัดวุ้นเส้นแทนจ้ะ คะน้าเก็บมาผัดก่อนเดี๋ยวมันสิแก่ก่อนจ้ะ มื้อวานฝนตกอากาศเย็นแล้วจ้ะ เย็นนิดหนึ่ง ไคกว่าบ่ตกจ้ะ มื้อวานนี้ทางบ้านแก้งอำเภอเดชก็บ่ตกเดะพี่น้องใกล้ใกล้กันจ้ะ อำเภอน้ำยืนก็เพิ่นคอมเมนต์มาอยู่ก็ว่าบ่ตกคือกันอยู่ในตัวอำเภอ อยู่เก่าขามเราตกแรงแรงจ้ะ เทิงฝนเทิงลมเทิงบักเห็บจ้ะ หลังคาออกก็มีพี่น้อง ไคอยู่ อั่น อยู่สวนก็กล้วยก็ล้มแค่สองต้นจ้ะ ผัดก็ปรุงรสธรรมดาล่ะใส่ซีอิ๊วดำนำแหน่จ้ะให้มันมีสีสัน เอาไว้กินกับตำบักหุ่งจ้ะพี่น้อง ตำบักหุ่งนำเช้านี้ ได้ทอดเขียด เฮ็ดข้าวผัดนำให้พ่อใหญ่ชัยห่อไปกินอยู่สวนจ้ะ ทอดเขียดก็เกือบเบิดแล้วจ้ะ ฝนตกไปไต่เขียด ตำบักหุ่งเกือบเบิดจานจ้ะ อันนี้อาหารน้องแมวจ้ะ มาเด้อกินข้าวเช้านำกันจ้ะพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามจ้า